Hi คุณพิจิก แม่มดSARAHมาแล้วค่ะ EP 29 ลัคนาราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิด 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิก ในช่วงหลุม 29 EP 29 นี้นะคะว่าต้นกันยา 63 นี้ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณพิจิกที่มีคนคุย Do you do you in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วจะเป็นไงบ้างนะ ใบแรกเป็นพลังงานของคุณ เป็นพลังงานตัวแทนของคุณพิจิก ว้าว คุณได้ The Sun ได้พระอาทิตย์แหละ Oops เกิดอะไรขึ้นเช็คต่อ ดูดีนะ ได้ The Sun ดูมีความสุขนะ เรื่องอะไร Page of Cups มีเด็กมาขายขนมจีบให้กรุบกริบกระชุ่มกระชวยหรือเปล่าชาวพิจิก เช็คต่อ พลังงานของเด็กนะคะ ในช่วงหลุม EP 29 นี้ King of Swords และอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์ Ace of Pentacles เงินธุรกิจงานนำพามาเจอกันนะคะ ขอให้เจอคนดีๆนะชาวพิจิก Page of Pentacles ช่วงนี้อาจจะมี choice ให้เลือกนะคะสำหรับชาวพิจิกหลายๆคน ดูดูอยู่ The Empress และคุณอาจจะตัดสินใจที่จะเริ่มต้น พลังงานกับใครบางคนนะคะ ในช่วงหลุม EP 29 นี้ก็เป็นไปได้นะจ๊ะ ขอถามขยายพลังงานจากจักรวาลให้ชาวพิจิกที่มี relation มีคนคุยดูดูอยู่ และอาจจะ in relation สำหรับบางคนนะคะ tradition คุณ in love แน่นอนชาวพิจิก ในหลุม EP 29 นี้ ขอให้เป็นคู่บุญนะ พูดยังไม่ทันขาดคำปาร์ตหนึ่งถ้วย Ace of Cups in love in love ดูดี อีกใบหนึ่งพลังงานมาค่อนข้างเป๊ะนะ น่าจะมีการเลือกการตัดสินใจมาก่อนหน้านี้ แล้วก็คงจะตัดสินใจได้ในช่วงหลุม EP 29 นี้นะคะ Nine of Cups ดูมีความสุขนะ หรือมีคนจะเข้ามาขายขนมจีบ มีให้เลือกแล้ว เขาอาจจะมาพูดอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากๆ แล้วทำให้คุณพิจิกมีความสุขก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ in love แน่นอนนะจ๊ะสำหรับชาวพิจิก หลายๆคนนะคะ พลังงานมาค่อนข้างที่จะ มี choice แล้วก็ มีพลังงานของการเริ่มต้นความรัก มี The Sun นะ ดูดีนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวพิจิกที่กำลัง in love ก็แล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง Separation คุณพิจิกบางคนอาจจะเพิ่ง ตัดสินใจที่จะ เด็ดขาดกับใครบางคนเพื่อจะเริ่มต้นใหม่กับใครบางคน หรือคนที่เข้ามาเขาอาจจะเพิ่งจะเลิกกับใครบางคน แล้วก็เข้ามาขายขนมจีบชาวพิจิก เพราะว่าเขาโสดพอดีอะไรเงี้ย เจอกันพอดี โสดพอดีนะคะ Religious factors คุณพิจิกที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเลิกกับใครบางคนที่ศีลไม่เสมอการบริหารเสน่ห์ ในพลังงานแบบนี้นะคะ นอกเหนือจากการที่จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบชาวพิจิก ชาวพิจิกอาจจะดีลกับใครก็ได้ที่คุยกับคนหลายคน แล้ว คุณพิจิกอาจจะตัดสินใจที่จะ มีความสุข และก็เริ่มต้นกับ ใครบางคนที่มีพลังงานที่ดีกว่าที่ศีลเสมอกว่านะคะ อาจจะเป็นพลังงานแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ เสียงลูกชายแม่ เอาล่ะ คนที่คุณเคย คือพลังงานเป็นคนที่คุณเคยเทมานะ เป็นคนที่ศีลไม่เสมอ แต่คุณก็มีคนใหม่ๆที่แม่มดบอก chemistry นะ คุณมีคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วน่าจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ เข้ากันได้ดีพอสมควร เพราะคุณมีพลังงานที่มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความรักกับใครบางคนแล้วคุณดูมีความสุข คุณดู in touch กับเขา คุณดูเปิดใจให้เขา คุณมี chemistry ตรงกันนะคะ อันนี้คือชาวพิจิกที่ in relation และกำลังจะ in คงจะมีแนวโน้ม ไปในทางที่จะ in และน่าจะเป็นคนที่ใช่ในตอนนี้สำหรับชาวพิจิกนะคะ ก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ดู Happy Ending ที่สุดตั้งแต่แม่มดทำคลิป 29 EP 29 นี้นะ ขอแสดงความยินดีกับชาวพิจิกด้วยนะคะ ทีนี้ขอบคุณ 79,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 6,000 กว่าคนที่ตามในเพจแม่มดSARAHแล้วก็ขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มใน EP 28.1 ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ขอบคุณ รีวิวเป็นร้อยร้อยรีวิวแล้วนะสำหรับชาวพิจิกที่อยากมั่นใจ Double Check นะคะ คนที่คุณคุยอยู่หรือคนของคุณ นะคะ ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นแม่มดอ่านพลังงานจากรูปเท่านั้น ติดต่อผ่านเพจแม่มดSARAHหรือ Line ID ตรงนี้นะคะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ด้วยไพ่แม่มดSARAHซึ่งสำหรับนี้แหละที่ทำให้รีวิวแม่มดดีมากๆเลยนะคะจะถามให้ว่าชาวพิจิกที่มี in relation มีคนคุยดูอยู่เป็นไงบ้าง เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นพรหมลิขิตของคุณพอสมควรนะ พลังงานมาค่อนข้างจะสอดคล้องเป็นสายโซ่สวยงามทีเดียว Happy Ending ทีเดียวนะคะ In Love เริ่มต้นอะไรที่เป็นความรู้สึกดีๆคนที่ใช่ คนที่เป็นลิขิตของฟ้าโอเค น่ารักอะนะคะนี่คือพลังงานของชาวพิจิกที่มี relation ทีนี้แม่มดจะเช็คพลังงานของชาวพิจิกที่โสดให้นะคะชาวพิจิกลัคนาราศีพิจิกนะผู้ที่เกิด 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกา ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกที่โสดนะคะ Chariot อาจจะมีใครบางคนเข้ามาแบบไม่ทัน ตั้งตัวเลยนะคะ คนคนนี้คือใครเอ่ย สามเหรียญ เข้ามาด้วยงานเข้ามาด้วยเงินงานและเงินมาเจอกันนะคะ Queen of Pentacles หรือมีการเจอกับใครบางคนโดยบังเอิญโดยที่คนคนนี้เป็นคนที่เคยเฮิร์ตคุณพิจิกมาก่อนเป็นคนที่คุณเคยเทหรือเขาเคยเทคุณหรือมีการกลับมาของใครบางคนที่เป็น โจทย์ เก่าของคุณพิจิกนะคะ รักสามเศร้าคุณมีสามเหรียญคุณมีสามไม้ได้สามถ้วยด้วย ก็ให้ระวังไว้นะคะโจทย์เก่าๆคนที่คุณเคย separate มาแล้วคนที่คุณเคยแยกมาแล้วแล้วคุณตัดสินใจที่จะเริ่มต้นความรักกับใครบางคนแต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นความรักจากใครบางคนแล้วโสดแล้วอดีตเคยแยกจากคนที่มีความเจ้าชู้ เขาอาจจะกลับมาได้นะคะ เช็คต่ออีกสักใบหนึ่ง อะ คนที่คุณเคยบล็อกหรือ คุณโสดเพราะคุณบล็อกพลังงานแบบนี้มานะคะ ในกรณีที่คุณไม่ได้เริ่มต้นความรักกับใคร ก็โสดเพราะบล็อกเทหันหลังหักดิบ นะคะ อย่างกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวโสดแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ Princess of Staff คุณมุ่งเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักใหญ่ใจความนะ คุณมีความแน่วแน่ ที่จะออกมาจากพลังงานที่มันอึมครึมและไม่ชัดเจนนะคะ Eight of Coins มุ่งเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักใหญ่ใจความ ถ้าจะเจอก็เจอคนจากงานเนี่ยแหละนะคะหรือเจอกันจากงานคนเก่าๆก็ได้ พลังงานเก่าๆ Four of Arrows คนโสดยังไม่เปิดใจเท่าที่ควรนะคะยัง hurt เพราะว่าเป็นพลังงานของการโสดแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างที่บอกคุณยัง hurt กับคนที่ คุณเพิ่งหันหลังเทบล็อกหักดิบมานะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วก็จะต้องมาในเวลาที่ใช่นะ ถามจากจักรวาลต่อดีกว่า True love คุณรอใครบางคนอยู่ที่ เป็นคนที่ใช่จริงๆ มีแล้วไม่ใช่ก็ไม่ดีกว่า Worth waiting for นี่ไงคุณรอใครบางคนอยู่จริงๆนะคะ เช็คต่อ Stay optimistic about your love life คิดบวกเข้าไว้ว่าฉันจะต้องได้เจอคู่ดีคู่บารมีคู่บุญคู่ที่เฮงๆปังๆแบบ fully furnished มาเลยนะจ๊ะ เป็นคนที่หล่อ รวยสวยเวอร์วังอลังการแล้วก็ ศีลเสมอกันด้วยนะขอให้เจอคนแบบนี้นะชาวพิจิก เอาล่ะ เราเวลาเราคิดอะไรเราต้องคิดแบบนี้ คิดให้ดีพรีเมียมเข้าไว้นะคะ สำหรับคุณพิจิกที่อยากรู้ว่าคนที่คุณเจอหรือคนที่เขาเข้ามาหรือคนเก่าๆที่กลับมาหรือคนที่คุณสงสัยในความ ด้าน dark ของเขาอะนะคุณส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นแม่มดอ่านพลังงานจากรูปเท่านั้นติดต่อผ่านเพจแม่มดSARAHหรือ LINE ID นะจ๊ะ ทีนี้ขอบคุณ 90,000 เอ้ย 79,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHแล้วก็ขอบคุณ 6,000 กว่าคนที่ตามในเพจขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายไฟล้มในเพจแม่มดSARAHใน EP 28.1 แล้วก็ขอบคุณร้อยร้อยรีวิวแล้วลองเข้าไปอ่านกันดูทำไมแม่มดถึงได้รีวิวดีมากมายเยอะแยะเป็นร้อยเพราะ แม่ ถาม และบอกจากพลังงานพลังงานไม่เคยโกหกนะคะขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้ ถามจากครูบาอาจารย์ด้วยไพ่แม่มดSARAHดีกว่าว่าคุณพิจิกที่โสด จะได้เจอคู่บุญไหม อดีตคุณเจอแต่คนเจ้าชู้มานะ คนที่ เขาเป็นคนที่ good looking แหละนะคะหน้าที่การงานดีอะไรดีแต่เจ้าชู้ คุณอาจจะได้เจอเขางานนำพาหมุนเวียนหลูปมาเจอกันหรือเขาอาจจะเป็นคนที่กลับมาด้วยเหตุและผลอะไรบางอย่างนะคะแต่เป็นคนเก่าๆก็ให้ และเป็นคนที่คุณเคยบล็อกเป็นคนที่คุณเคยเทเป็นคนที่เขาเคยเทคุณเป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์และเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้นะนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์เตือนก็ระวังแล้วกันถ้าเกิดมีใครกลับมาเพราะว่า คุณมี4 Four of Arrows ซึ่งเป็นคนที่เคยไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด และครูบาอาจารย์ บอกว่าให้ move จักรวาลบอกให้ move on ครูบาอาจารย์บอกให้ระวังเพราะนั้นแสดงว่าค่อนข้างจะเป็นพลังงานที่สนับสนุนกันว่าให้ไปต่อเถอะนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ชาวพิจิกไฟโตสู้ๆนะจ๊ะขอให้ได้คนดีคู่บารมีคู่บุญที่แม่มดบอกก็แล้วกันนะ แม่มดSARAHบ๊อบรุย see you.